ถึงไหมเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้เห็นอะไรไหมคะ กรรมวิธีในการต่อ ดินสอที่สั้นให้ใช้ได้สะดวก อ่า สังเกตดูถ้าเราดินสอสั้นเราจะโยนทิ้งกัน แต่ตอนนี้ดิฉันมีวิธีในการ เอามาต่อ ให้นักเรียนต่อ หรือว่าให้พี่ต่อให้น้อง ถ้าได้ดินสอคมๆมาโรงเรียนแล้ว ดินสอดีๆยาวๆมาโรงเรียน น้องหนูเขาก็จะ อยากเรียน น้องอยากมาเรียน หรือว่าประหยัดให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าสั้นแล้วก็โยนทิ้ง สั้นๆแล้วก็โยนทิ้งไม่ใช่นะคะ เนี่ยอย่างอันนี้ อุปกรณ์ก็มีหนึ่งกรรไกร สองตะเกียบ ตะเกียบที่เหลือใช้ แล้วก็สามปากกาไว้บอร์ดที่มันสีด้านแล้ว สีหมดแล้ว ไม่ออกแล้วนะคะ สีไม่ออกแล้ว ก็เอามาต่อ แต่ก่อนนี้ฉันเอาไม้ไผ่ แต่ตอนนี้เอาอันนี้แล้ว กาไว้บอร์ดที่มันสีด้านมันแห้งเขียนไม่ได้ ดีกว่าเอาโยนทิ้ง ก็ดินสอสั้นๆนี้ก็เอามาเหลา ถ้ามีกบเหลา กบเหลาเพื่อเหลาให้น้องเตรียมไปโรงเรียนพรุ่งนี้ สีสั้นๆ ถ้าสียาวๆนี่ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ได้ อ่ะ ดินสอต่อไส้เหมือนกัน ถ้าเรา มันหลวมๆใช่ไหมล่ะ เพราะว่าไส้มันหายหมด เราก็เอาไม้แหย่ลงมาให้มันแน่น แล้วก็สามารถ เอาไปเขียนได้ เช่น เนี่ย เหมือนอันนี้ค่ะ อันนี้ ดินสอเปลี่ยนไส้ มันหลวม เราก็เอาตะเกียบที่เราเหลาแล้ว ยัดลงไปให้มันแน่น หรือว่าจะเอากระดาษ กระดาษ เอ สี่ มาหมุนแล้วก็ยัดลงไป แล้วก็แหย่ลงไป ใครเคยทำบ้างคะ แล้วก็มี การทำใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในยุคเศรษฐกิจตอนนี้ เศรษฐกิจตอนนี้ก็คือ การเงินฝืดเคืองนะคะ ยุคนี้เราก็รู้จักการ บูรณาการ ใช้ของให้เป็นให้ประหยัด ประหยัดที่สุด แล้วก็จะเหลา เหลาแล้วก็เตรียมกระเป๋าให้น้องไปโรงเรียน รู้สึกว่าถ้า น้องมีความพร้อมในยางลบดินสอสมุด แล้วก็ไม้บรรทัดน้องก็อยากไปโรงเรียนมาก ไม่ขาดแคลนแล้วไม่ขอพ่อแม่บ่อยๆ อ่า พี่ๆนะคะ ที่มีน้อง ประถมต้น ที่ พี่ประถมปลายปห้าหกก็ทำให้น้องได้ นี่ นี่คือยางลบ เอายางลบที่มันหล่นมันหลุดแล้วยัดเข้าไปในรูเก่ามัน แล้วก็เอา ตะเกียบยัดเข้าไปแล้วก็หัก เหมือนอันนี้นะคะ ดินสอตัวนี้เหมือนกัน ดินสอตัวนี้สั้นนะคะ สั้นไหม สั้น แล้วก็จะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ถ้าเราจับอย่างนี้มันก็จับไม่ได้ มันเขียนไม่สวย แต่เมื่อไหร่ถ้าเราเอามาต่อนะคะ เอามาต่อให้ยาว เอาตะเกียบยัดลงไปให้แน่น แล้วก็หัก หักโป๊ะ มันก็จะแน่น พอมันแน่นแล้ว เวลาจับมันก็มีด้าม เห็นไหมคะ มีด้าม เขียน รอเชียว เขียนอย่าง เขาเรียกว่ายังไง ภาคภูมิเลย ใช้ดินสอจนหมดแม็ก มันสั้นต่อให้ยาวนะคะ น้องๆ สามารถเอาไปเลียนแบบได้ในลักษณะนี้ เอ่อ นะลูกนะ อย่าไปเลียนแบบสิ่งที่ไม่ดีเลย เลียนแบบลักษณะนี้ได้ อย่างนี้สีส้มนี่ระบายบ่อย มันก็สั้นเข้าสั้นเข้า เราก็เอามาต่อได้ การต่อเป็นอย่างนี้เนอะ ดูใหม่ได้ แล้วก็หมุน หมุนปากกาไว้บอร์ดที่มันหมดแล้ว หมุน หมุนแล้วก็ เอาฝามันใส่เก็บให้มิดชิด เผื่อมีใครๆเอาไปดูดเล่น แล้วก็เก็บให้มิดชิด มันเป็นสารเคมีอยู่ในนี้ เราต้องระมัดระวัง นะคะ ครูยายมาบอกวิธีในการเก็บรักษาด้วย มันเป็นสารเคมี เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องเอาไส้มันออกเด้อ ไส้มันไว้ที่เดิม แล้วก็เอาอันที่สั้นๆที่เราจะต่อยัดลงไปเลยค่ะ นี้นะคะ ยัดลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาตะเกียบ ที่เราผ่าครึ่ง แหย่ลงไป ให้แน่นๆ เสร็จแล้วเราก็หัก แล้วก็หักนะคะ หักโป๊ะ ถ้าไม่แน่นเราก็เอาอีกรอบนึงตรงข้างๆก็หัก ก็หักโป๊ะ นะคะ ครูยายช่าง พานักเรียนทำยาวนะคะ ทีนี้ยาวเลยต่อ แล้วก็สามารถไประบายสีได้งาม น้องๆของเราก็จะภูมิใจที่มีพี่ชายพี่สาวเป็น นักประดิษฐ์ ประหยัดช่วยพ่อแม่ด้วย นะคะ ลองทำดูนะคะ หรือว่าพ่อแม่ก็ได้เด้อทำให้ลูกสาวลูกชาย ไม่ใช่ว่าซื้อใหม่ซื้อใหม่ตลอดนะคะ ถ้าซื้อใหม่มันก็เปลืองเงินโดยเปล่าๆ ถ้าเราประหยัดช่วยได้เราก็ประหยัดนะคะ แน่นดีมาก เหมือนเหมือนอย่างนี้แน่นดีมากเลย เรายัดสองอันสามอันเข้าไปมันก็แน่น ใช้จนกว่าจะสั้นแล้วค่อยทิ้ง ใช้อะไรให้คุ้มค่านะคะ นี่อันนี้ยังไม่แน่น ถ้าไม่แน่นเราก็ยัดแรงๆ ใช้แรงนิดนึง เสร็จแล้วก็ตะเกียบยัดลงไป ตะเกียบยัดลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็หักตะเกียบ ที่มันแน่นแล้ว หักแต่ตะเกียบนะคะ ดินสอยังอยู่ หักโป๊ะ นี่ไง แน่นไหมล่ะ แน่นมาก พอมันแน่นแล้วเราก็สาธิตในการทำได้ ให้น้องเรา ขีดเขียนได้สบาย ก็เหลาให้น้องด้วย
อ่า
นะคะ
ย่างไปเนาะเอาเพิ่มเลย
แต่ถ้ามันยาวๆอย่างนี้ก็อย่าไปต่อเด้อ มันยังดีอยู่นะคะ ก็ใช้ไปก่อน ไอ้ปากกาไวบอร์ดที่ดีๆก็อย่าเอาเอาออกมานะ ใช้ได้ก็ใช้ก่อนนะคะ เราต้องเอาแต่ปากกาไวบอร์ดที่มันหมดแล้ว มันสีด้านแล้ว ปากกาไวบอร์ดที่ยังดีอยู่เราก็อย่าไปแกะของแม่เด้อ มันยังดีอยู่ก็เอาไว้ใช้นะคะ ฉัน มาบูรณาการให้ดู การอะแดป ใช้ดินสอ ดินสอสี ดินสอไส้ต่อ ยางลบ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อประหยัดเล็กๆน้อยๆ เป็นความสุขทางใจ ของน้องๆที่จะไปโรงเรียน เตรียมเรียนพรุ่งนี้ จัดกระเป๋าให้ดีๆเด้อเด็กเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย